สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม อ่ามื้อนี้เกษตรตามฝันจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องไข่หอยเชอรี่นะครับ อ่าพี่น้องเคยสังเกตเบิ่งบ่ครับว่าไข่หอยเชอรี่นั่นเป็นหยังมันคือจั่งบ่มีแมงหรือบ่มีสัตว์มากินนะครับผมครับ เวลาวางไข่เพิ่นก็วางไข่ไว้เทิงอั่นง่าไม้เทิงอั่นหยังล่ะหม้องวางวางไข่ไว้สูงสูงนะครับ ผม มันคือบ่มีแนวตัวมากินนะครับพี่น้อง สาเหตุที่บ่มีแนวมากินนะครับก็คือว่าไข่หอยเชอรี่นี่เป็นพิษเด้อครับพี่น้อง กินบ่ได้นะครับ พิษเพิ่นมีพิษสองชั้นพู้นเดะครับพี่น้อง อันมีทั้งไข่และก็สารเคลือบไข่เพิ่นนี่นะครับ เป็นพิษทั้งนั้นนะครับ อ่าในตัวไข่นะครับนั่นมีหม้องหม้องเปลือกมันนะครับ มีสารนะครับ เป็นโปรสารโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับ ผมถ้าเรากินเข้าไปแล้วนะครับ มันสิเฮ็ดให้เราเนี่ยบ่มีแรงอ่อนเปลี้ยเสียขานะครับ ผมครับถ้ากินเข้าไปหลายๆนี่ครับถึงกับเสียชีวิตได้นะครับพ่อพี่น้องมันไปทำทำลายระบบประสาทอ่าส่วนกระดูกสันหลังนะครับพ่อพี่น้องครับ แล้วก็อีกอันตัวหนึ่งนะครับ ผมก็คือสีชมพูมันนะครับพ่อพี่น้อง สีชมพูนี่ก็อันโดยหน้าที่ของมันนี่เอาเอาไว้ในการปกป้องกันบ่ให้แดดเผานะครับเนาะพ่อพี่น้องเพราะมันวางไข่ไว้กลางแจ้งครับบ่ให้แดดเผาบ่ให้โรคอ่าแมลงต่างๆเข้าไปทำลายมันนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าอันตัวนี้มันสิไปอ่ายับยั้งการย่อยโปรตีนนะครับเฮ็ดให้อั่นคนหรือสัตว์ที่กินเข้าไปแล้วนี่ย่อยโปรตีนบ่ได้ครับ โปรตีนนี่ที่บอกถึงก็คือพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ กินเข้าไปแล้วสิย่อยบ่ได้แล้วก็สิครับท้องอืดว่างั้นเถาะท้องอืดฮากแตกว่างั้นเถาะพี่น้องครับผม นี่ก็คือสาเหตุนะครับที่ว่าเป็นหยังมันคือเป็นพิษนะครับพี่น้องครับผมก็นำมาเสนอครับ แต่ว่าครับพี่น้อง อันทฤษฎีที่กล่าวมาทั้งเบิดนะครับพี่น้อง ยกเว้นนะครับ คืออันมดแดงไฟเด้อครับ ผมหรือว่ามดคันไฟพ่อพี่น้อง อันมดนี้บ่ย้านนะครับ พี่น้อง กินได้เบิดนะครับเป็นข้อยกเว้นนะครับ พี่น้องเขากินได้เบิดนะพี่น้องมดแดงไฟขอแต่ว่า อันเขามีทางย่างไปหาอันไข่หอยเชอรี่ได้ครับพ่อพี่น้องก็ไปขนมาได้เสยนะครับบ่ได้ย้านพิษย้านแมงย้านว่าย้านโรคย้านภัยของอันไข่หอยเชอรี่เลยนะ <laughs> กินอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ